กว่าจะได้รถ Lexus GSF 1 คัน คุณรู้ไหม มันไม่ใช่แค่วางเครื่องลงไป มันคือการย้ายรถทั้งคัน คุณรู้ไหมว่ากว่าจะได้รถคันหนึ่งมันทำอะไรบ้าง หลังจากดู EP ที่แล้วนะครับ ใครได้ดูรีวิวคลิปที่ซ่อมเสร็จครบขับ full review แบบนี้ คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังกว่าจะทำรถนะครับย้าย 1 คันเนี่ยมันมี detail เยอะมากเลยนะ มันไม่ได้ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว รวมย้ายใช้เวลาประมาณ 3 กว่า 3 เดือนกว่า ถึง 4 เดือน คันนี้จะใช้เวลานิดนึงเนื่องจากว่าเอาจริงอะไหล่บางอย่างนะครับ ต่อให้มีครบ คุณได้มารถมาทั้งคันนะ ยังไงคุณก็ต้องเบิกอะไหล่แท้ใหม่บางชิ้น เนื่องจากว่าพอเรารื้อมาคุณภาพไม่ดี เราจัดการเปลี่ยนใหม่ เวลาเราทำรถนะครับ เราไม่ได้รื้อปุ๊บเปลี่ยนรื้อเปลี่ยนเลย เราต้องทำการซ่อมก่อน เครื่องยนต์นะครับ โชคดีที่ส่วนใหญ่เครื่องยนต์ Lexus Toyota เนี่ยมันไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ โชคดีมากนะครับ เรารื้อมาปุ๊บเราจัดการเปลี่ยนซีลทุกอย่างก่อนเข้าไปนะครับ ประกอบแล้ว test ทุกอย่างแล้วเปลี่ยนของเหลวสตาร์ทใหม่ทั้งหมด แต่ detail มันเยอะมากนะครับ คันนี้นะ 1 test ปุ๊บนะครับ ก่อนที่เราจะขับเห็นแบบนี้นะ ผมประกอบขับหรือเช็ค ประกอบขับหรือเช็ค ประกอบขับหรือเช็คนะครับ จริงๆ ปกติrun-in เนี่ยควรจะต้องประมาณ 500ถึง1,000 โลนะครับ ต้องให้เช็คให้ชัวร์ก่อน คันนี้เราเช็คให้ชัวร์แล้วนะครับ คุณมาดูเลยดีกว่าว่าการจะประกอบรถคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่าย แล้วออกมาในสมรรถนะแบบนี้นะครับ ต้องทำอะไรบ้าง นี่คือ process การทำรถ 1 คัน เรายังมีโปรเจกต์นะครับ Lexus ISF GSF อีกนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้ตั้งแต่process ของการรื้อทำสีเลย เวลาการรื้อทั้งคันประกอบใหม่ทั้งคันนะครับ คุณลูกค้าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็นการประกอบเหมือนโรงงานเลย ดังนั้นมันจะมีdetail ค่อนข้างเยอะ แต่บอกเลยว่าทำเสร็จคุ้ม ใครอยากจะให้เรามา restore นะครับ จริงๆ รถข้างหลังเราเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ รถแน่นมากจะพยายามรีบทำให้ทันทุกคันนะครับ ก็ใครสนใจโปรเจกต์ Lexus นะครับ ก็โทรมาที่ 099 096 6661 หรือ 0617456222 คุยกันตั้งแต่เริ่มทำสีได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าการทำรถคันหนึ่งนะไม่ได้ง่าย คุณขับไปอยู่ดีๆมีเสียงที่ยางที่ล้ออะกว่าจะหาเจอดูให้จบแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะ สตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย เดี๋ยวเราจะขับออกไปที่อู่สีนะครับ เราขับได้แล้ว สตาร์ทได้ครับ กุญแจอยู่ในรถพร้อมหมดแล้ว test ความร้อนทุกอย่างไม่เป็นไรนะครับ รถขับได้แล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเรากำลังจะขับไปที่อู่นะครับ เพื่อทำสีต่อไปนะครับ เช็คก่อนอุปกรณ์ทั้งหมด รถขับได้ปกติแล้ว ตัวหน้าจอนะครับ ตอนนี้ติดหมดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปสุด เดี๋ยวผมขอหาเปลี่ยนภาษาก่อนนะ แต่ตอนนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ สตาร์ทเครื่องเดินปกตินะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งไล่เซ็นเซอร์ต่างๆให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้รถอยู่ที่อู่สีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขับรถมาเรียบร้อย อันนี้จะเป็นกระจังหน้านะเดี๋ยวให้พี่เขาดูกระจังหน้าตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ กระจังหน้าตัวนี้เดี๋ยวจะอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจัดการใส่เนื่องจากว่ามีอุปกรณ์หลายอย่าง ฝาท้ายไฟฟ้า ตัวนี้ฝาท้ายนะครับตัวออปชั่นเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้ว กดสวิตช์ปิดจากตรงนี้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวให้ช่างประกอบอุปกรณ์ที่ประกอบได้ไปก่อนนะครับ เราจัดการเดี๋ยวประกอบเข้าไปนะอุปกรณ์ใส่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปให้เขาอีกทีหนึ่ง รอเลยนะครับเนื่องจากว่าเราเอามารีวิวแต่ละชิ้นนะครับนี่เดี๋ยวมาดูทรงก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง ใส่กันชนหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ หล่อเลย ใส่แล้วพอดีมากๆอันนี้เป็นชิ้น Kevlar นะครับชิ้นสุดท้ายข้างล่างนะลิ้น Kevlar ตัวนี้ เนี่ยจะมีรอยเราจัดการซ่อมนะครับให้สภาพออกมาเนี่ยเงาวับเลย นะครับเนี่ยซ่อมให้สภาพออกมาสวยเลยนะครับ มีริ้วรอยบ้างเนาะ ซ่อมก่อนใส่ทุกชิ้นนะครับตอนนี้ช่างประกอบเข้าไปนะครับ คือจริงๆมันมีหลายชิ้นมากหลาย layer มากเลยนะ มีชิ้นในนะครับ2ชิ้นชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้อีก ก็ชิ้นพวกนี้นะ สวยมากเลยอ่ะดูมิติแล้วแบบสวยสุดเลยครับด้านหลังนะครับกันชนแท้หมดนะ เนี่ยมันจะเป็นเขาเขียนออกมานะครับมันจะใส่พอดีเป๊ะเลย สปอยเลอร์หลังนะครับช่างจัดการภาพเรียบร้อยเทียบกับของเก่าเรียบร้อยนะครับเขาเจาะรูเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเจาะรออยู่รูหรือน็อตนะครับเนี่ยเจาะรูเรียบร้อยตรง เป๊ะเรียบร้อยนะครับ ทรงสวยมากเดี๋ยวเขาจะใส่ข้างหลัง นะครับแล้วก็ อันนี้ เป็นกันชนหน้านะ จัดการประกอบเสร็จแล้วนะครับ สวยงามมาก พอดีเป๊ะ สวยสุดเลยอันนี้ยืนเทียบเลยนะครับ GSF กับ Lexus GS ความหล่อนี่ โอ้โห ผมตัดสินใจถูกที่ผมเลือกสีเหลือง มันไม่เหมือนใครจริงๆตอนนี้เราสตาร์ทรถแล้วนะครับเรามาเช็คก่อนไฟด้านข้างเราสั่งให้ใหม่อยู่นะ ไฟไม่ใช่เราไม่มีนะครับแต่ด้านในไม่สวยนะสั่งใหม่ทั้งอันเลย นี่ไฟด้านหน้าเดี๋ยวตรงนี้จะมีคิ้วสีเหลืองอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับสปอยเลอร์ติดเรียบร้อยนะครับ สวยมาก ตอนนี้เดี๋ยวเรารอ อะไรบางอย่างนะครับอย่างเช่นไฟนะครับแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปให้อีกทีนึง ตอนนี้เป็นการเก็บงานละเอียดแล้วนะครับ ไฟสวยมาก เดี๋ยวจะมีชิ้นนี้ใส่ให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ข้างในเครื่องยนต์สภาพเดินนิ่งมาก เดี๋ยวใส่ไฟใส่เซ็นเซอร์นะครับ ใส่ diffuser หล่อ มาก Lexus GSF นะครับ จอกลางเราจัดการตั้งภาษา ตอนนี้ตั้งภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนลองปรับบลูทูธดูนะครับ อันนี้ปรับฟังก์ชันต่างๆได้ ลอง set up ปรับบลูทูธดู นี่ปรับได้เดี๋ยว add ตอนนี้จัดการตั้งภาษาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ที่ต้องทำก็คือพวกเรดาร์นะแต่ต้องไป setting ใหม่หมดเลย Lexus GSF ครับ เก็บงานรายละเอียด detail นะ จริงรถขับได้แล้วครับ เมื่อกี้ไปซิ่งมาเรียบร้อย นี่เราเก็บ detail อย่างพวกนี้คิ้วพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกท่อต่างๆ เนี่ย นี่ไฟจัดการเราจัดการซื้อใหม่นะครับ ไฟเดิมไม่เสียแต่ไม่สวยครับ ไม่สวยแล้วก็ซื้อใหม่จากญี่ปุ่นมาเลย นี่เพิ่งลงนะครับ อันนี้อุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่สวยนะ จัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวจัดการฟิตทุกอย่างใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ หล่อมากๆเลย ไฟหน้าใส่ไปไม่เรียบร้อยแล้วนะ สั่งจากญี่ปุ่นมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาทำความสะอาดอีกทีนึง ไฟปกติสวยงามเลย ตอนนี้ไฟติดสองฝั่งแล้ว ไฟติดให้ครบหมดแล้วนะครับ หล่อหมดแล้ว เดี๋ยวเราจัดการไปเซตอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถให้หมดก่อนนะครับ หล่อมาก ตอนนี้ผมเก็บ detail นะครับ ไอชิ้นนี้นะ ของคันขาวของพี่มันสวยกว่านะครับ ผมเลยเปลี่ยนคันขาวใส่ให้ก่อน ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอันที่สวยกว่า ตอนนี้เราจัดการ ประกอบอุปกรณ์ทุกอย่างใส่หมดแล้วนะครับ ใส่เซ็นเซอร์ ใส่อุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟหน้าไม่มีอะไรเตือนแล้วนะครับ แค่เปิดประตูเฉยๆแล้วตอนนี้มี option ที่มันใช้ได้นะ นี่เตือนก่อนนอกเลนนะครับ เปิดปิดได้นะครับblind spot เปิดปิดได้นะครับ นะ เปิดปิดได้หมดเลยนะ ตอนนี้ ตัว ASC ก็เปิดปิดได้นะครับ เปิดปิดได้หมดนะครับ ฟังก์ชันการ ขับรถนะ Eco นะครับ นี่เมื่อกี้เป็น Eco นะ Eco นะครับ ตัวนี้เป็น normal Sport นะครับ แล้วก็ Sport Plus นะ มีหมดนะครับ เปลี่ยนได้ครบได้หมดแล้วนะ ตอนนี้ความสว่างไฟหน้านะครับ เป๊ะเลยนะ เครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับ สวยมาก Lexus นะครับเราจัดการเอาไปรันขับดูเนาะตอนนี้ปัญหาที่เจอเนี่ยน่าจะมีน้ำซึมนะครับเราเช็ครอยน้ำซึมต่างๆเนาะ นี่ตอนนี้เขาเช็คแล้วว่าน่า จะอยู่ที่เกี่ยวกับพวก หม้อน้ำนะครับเดี๋ยวเราเอาหม้อน้ำไปรื้อเช็คดูนะครับว่ามันรั่วที่ตรงไหนนะ GSF นะครับตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับเราขับเช็คช่วงล่างทั้งหมดนะตอนนี้รถสมบูรณ์นะครับ สุดท้ายเราเวลาซื้อรถกับเราแบบพร้อมใช้นะอย่างที่บอกนะครับโปรเจกต์พวกนี้คือเราจัดการเปลี่ยนยางให้นะครับเดี๋ยวเราจัดการยาง Pilot Sport 5 นะครับ ยางอย่างดีให้เลย ก่อนที่จะเสร็จนะเราจะเอารถออกมาทดสอบขับนะครับ ขับแล้วก็ไปเช็คช่วงล่างอ่ะเนี่ยตัวรถพอดีเราลืมเปิดไฟนะครับมันมีตัวเตือนออกนอกเลนมานะครับ ซื้อรถกับเราเราได้รถเราจะทำให้พร้อมใช้ในมาตรฐานที่ผมอ่ะเป็นคนเล่นรถเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราทำอะไรต่อ LexusGSF เรานะครับ ใหม่แล้วนะเราต้องใหม่ทั้งหมดนะครับนี่เราจัดการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ เป็นยางปี25นะยาง ปีใหม่ล่าสุดนะครับเป็น Pilot Sport 5 นะ เป็นยางรถสปอร์ตโดยเฉพาะนะครับสเปคมัน275 35 19ข้างหน้ามันเป็นสเปคมันจะแปลกหน่อยๆคันนี้ค่า25ข้างหน้าจะเป็น255 35 19นะครับ ตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจัดการตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วเดี๋ยวจะเช็คช่วงล่างอีกทีหนึ่งนะว่าการเป็นยังไงบ้างนะครับ กว่าจะได้รถคันหนึ่งนะครับนี่ต้องเซตใหม่ที่ปัดน้ำฝนนะครับเนื่องจากว่ามันน่าจะองศาไม่ได้มันตีกันทำให้มัน ทบขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนผ้าที่ปัดน้ำฝนให้อีกทีหนึ่งนะครับนี่คือน้ำมันเกียร์ที่ติดหัวตัดมานะครับนี่ถือว่าไม่ดำเท่าไหร่นะสีโอเคนะครับข้างในไม่มีเศษนะถ้าปกติดำๆจะมีเศษหมดเลยนะครับ ตอนนี้ครับเราจัดการทำรถเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้เราจะเก็บพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่สีมันปลิ้นบ้างนะครับเท่าที่ทำได้เนาะ เราจัดการตอนนี้พ่นสีแก้นะครับชิ้นไหนที่ไม่ดีตอนนี้เราจัดการขัดสีเรียบร้อยแล้วนะครับสีเงาขึ้นเยอะเลย เงาหมดแล้วเดี๋ยวเขาจะมีแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็กันชนหน้าต้องแก้เข้ากับรูปต้องมีพ่นนิดนึง โลโก้ติดแล้วนะครับ สวยเลย การทำรถนะครับไม่ใช่แค่สักประกอบเข้าไปเนาะอันนี้คือไฟหน้าของ Lexus GSF นะครับจริงๆเรารื้อ ผ่าโคมออกมานะครับ เราใช้กาวซีลกาวอย่างดีนะตัวนี้เป็นซีลกาวกระจกนะครับ แล้วก็ซีลไปเพื่อไม่ให้รั่วนะจริงๆตอน รถปกตินะครับมันจะมีกรอบแตกอย่างเงี้ยพวกนี้กรอบแตกเราต้องนั่งซ่อมนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเราจะการรื้อมาทำความสะอาดข้างในใหม่หมดเลย นะครับ เนื่องจากว่าไฟมันหายากมากๆเลยเรามี standby กรอบหน้าไว้นะครับแต่อันนี้เราใช้กรอบเดิมธรรมดาของเขาเนี่ยสวยสุดแล้วนะครับตอนนี้สีขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราเอาไฟ ที่ซ่อมเสร็จใหม่ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ไฟทั้งสองข้างสวยเรียบร้อยแล้วครับ เหลือตัวนี้จะเป็นที่ฉีดน้ำนะครับบอกเลยว่าสั่งโคตรยากเลยใส่ครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราจัดการใส่อันนี้สั่งจากญี่ปุ่นนะครับเพิ่งมาเลย ลงกล่องเลยสั่งยากมากเลยบอกนะ มันเป็นตัวที่ใช้เฉพาะ Lexus ISF กับ GSF เท่านั้นนะครับ นี่ได้อุปกรณ์แล้วต้องมานั่งประกอบนะครับต้องใช้กิฟเนิม กิฟทุกอย่างหายากมาก นี้เดี๋ยวเราจัดการใส่พ่นสีเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ช่างจัดการฟิตทุกอย่างนะครับ ใส่ลงเป๊ะ ไฟนะโลโก้นะครับ สวยงามมากๆขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการเก็บรายละเอียดนะมีการแก้สีนะครับจุดต่างๆพอทำสีเสร็จเราประกอบเสร็จ ตอนนี้เราจัดการขัดสีละเอียดนะครับ เราจัดการซ่อมอุปกรณ์ทุกอย่างใส่ครบหมดแล้ว ตอนนี้คือการขัดนะครับสีสวยงามมากๆบอกเลย ตัดสินใจถูกมากที่เลือกสีเหลือง เวลา restore นะครับคุณรู้ไหมว่าการย้ายมันไม่ใช่แค่ย้ายใส่อย่างเดียวนะ detail มันเยอะมากนะครับมันใช้เวลาเนี่ย คันนี้เบ็ดเสร็จประมาณ 3-4 เดือน ทำแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อคืนผมเอาไปรีวิวนะครับก่อนส่ง ผมจัดการให้ช่างเช็คน็อตเช็คทุกอย่างอีกทีหนึ่งทั้งหมด ว่า เขาเป็นยังไงบ้าง การพลาดนะครับเนื่องจากว่าการประกอบรถทั้งคันเนี่ยจริงๆมันต้อง run-in ใช้เวลานานนิดนึงแต่อันนี้คือ เราเวลาน้อยเนาะดังนั้นเราให้เขาเช็คเนี่ย ช่างจะเช็คไขน็อตทั้งหมดที่จะคิดว่า เมื่อวานที่ผมลองนะครับตอนนี้ไม่มีน้ำมันอะไรรั่วเลยนะครับ เช็คให้หมดแล้วไขน็อตทุกอย่างอีกทีนึง พวกนี้แห้งหมดเลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นสีของมันอยู่แล้ว ทุกอย่างสภาพดีปกตินะครับ การประกอบรถใหม่คันหนึ่งนะครับเนี่ยปัญหาจะต้องมีบ้างนะครับเนื่องจากโหนี่เราประกอบรื้อใหม่ทั้งคันคือคันนี้เนี่ยเราไปลองขับนะครับแรกๆมันน่าจะมีเสียงแต่อาจจะไม่ได้ยินนะมันจะเป็นเสียงคล้ายๆกับแก๊ก
นั่นดังไหมดังโคกโคกโคกไหม
ๆมันน่าจะมีพวกสปริงเบรกอยู่ข้างในคาลิเบอร์เอามาเช็คดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าคาลิเบอร์เป็นยังไง การรื้อประกอบมันต้องมีการ test ทุกอย่างก่อนหมดช่างกำลังดูนะครับว่าข้างในมันมีสปริงอะไรหลุดหรือเปล่าลองแก้ไขสปริงนะครับ แล้วลองฟังเสียงดูว่ามันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอีกไหม
ไม่ด่างแล้วเหรอ มันหมุนหรือยัง
หมุนแล้ว ฟังเสียงอีกทีนะครับ ไม่มีแล้วอ่ะคือจริงๆรถประกอบพวกนี้นะครับ คือสิ่งที่ผมอยากทำนะ เพราะผมเคยไปประกอบที่อื่นนะครับ จริงๆเขาไม่เคยมานั่ง run-in แบบนี้นะครับ ประกอบเสร็จส่งลูกค้าเลยเนี่ยปัญหาพวกนี้มันจุกจิกจริงใครจะทำรถนะ ซื้อทำเสร็จจบกว่านะครับเอาจริงๆถ้าไม่มีอู่เองนี่ ผมว่าเหนื่อย นี่ detail เราเก็บละเอียดหมดแล้วเนาะอย่างพวกจุดยึดต่างๆนะครับ พวกพลาสติกใต้รถแล้วก็เช็คทุกอย่างนะครับ อันไหนคิดว่ามันจะหลุดแล้วก็ติด ใหม่ ให้หมดนะครับ เจอสาเหตุแล้วครับพี่ คือ TPMS อ่ะมันดังอยู่ในล้อครับ มันหัก ซึ่ง น่าจะเคยมาซ่อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน TPMS ให้นะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ รถยุโรปนะครับเวลา
น้าใส่ แต่เลยนะครับใส่แล้วเดี๋ยวแต่ว่าผมปล่อยลมยางออกนะ
เปลี่ยนล้อนะครับ จะมีตัวหนึ่งจะเป็นตัว TPMS นะ
น้าค่อย
อันนี้จะเป็นตัวที่วัดลมยางนะครับ เวลาเปลี่ยนรถยุโรปเปลี่ยนใหม่นะ เราต้องการใส่ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อย แล้วต้องลงทะเบียนนะครับ ถ้าไม่ลงทะเบียน มันจะไม่เรียนรู้กันนะว่าเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะครับ อันนี้จัดการลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก้านตัววัดตัวนี้ TPMS ก็คือตัววัดลมยางมันหักนะครับ เรามีของ แท้ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับได้เห็นรายละเอียดการเก็บรถคันหนึ่งผมบอกเลยว่า ตั้งแต่เริ่มรื้อยันประกอบเสร็จนะ เห็นแล้วผม happy นะจริงๆมันเป็นงานที่ผมชอบด้วยนะครับ อยู่กับรถที่เราชอบทุกวัน คันนี้จริงๆ เราส่งลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้า happy มาก ลูกค้าพูดกับผมคันหนึ่งท่านเป็นคนที่ต้องบอกว่าท่านสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับ ท่านมีอุปกรณ์ ท่านมีทุกอย่างที่ท่านอยากได้ดีกว่า รถทุกอย่างท่านมีที่สุด รถที่ท่านใช้ราคา 10 กว่าล้านนะครับ ทุกคัน ท่านพูดกับผมคำหนึ่งผมแอบดีใจนะ ท่านบอกว่าท่านได้รถคันนี้เนี่ย ท่านดีใจกว่าได้รถมือหนึ่งอีก โอ้คำพูดนี้เราฟังแล้วอิ่ม ยิ้มทุกวันนี้ยังยิ้มอยู่เลย สุดท้ายนี้ขอให้มีความสุขกับการรื้อ restore รถของ No Name Garage ใครมีอะไรนะครับ ก็โทรมาที่ 0990966661 ได้เลยนะครับ สุดท้ายสวัสดีครับ บ๊ายบาย